เอออุ้ยหมอนห่วงหมอนอันห่วงหลาน ฮ้อนแม่ออกไปไหนฮ้อนยิ่งอยู่บ้านสวนเนาะฮ้อนขนาดอะ ปิวเวกเวกแม่ปิวแดดอะ ฮ้อนแต่หน่ะพักโอ้อันเนี้ยขนาดฮดแล้วแต่เจ้าดู ยังอันมีดินเปียอยู่แต่แต่ยังเหี่ยวเลยเนี่ย โอ้ยหมอนห่วงหลานกวมได้กินมายังมานี่มดนี่ไหม มอนกลัวมอนอันกลัวหลานได้กิน แกงแค่กะจะแกงแค่จีนกะ อืมแกงเอาใส่ตู้ไว้ก็ได้แม่ นี่นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะคะ เอฟ ซี คุณนายช่างกับคุณนายสวนผักนะคะวันนี้บรรยากาศเชียงรายร้อนมาก ร้อนร้อน นี่น้องแม่ ผักมาเจ้ารดน้ำหมดเลยแท้ๆนะเนี่ยแต่เจ้าเตินเหมาะขนาดเดียวเหี่ยวแล้วแม่ ผักอ่ะเออ เนี่ยขนาดยังเปี้ยอยู่เนี่ยดูยังเหี่ยวแล้วแม่มันห้อนอ่ะ โอ้ผักกาดอ่ะ มันจะเหลือวันนี้สิ่งมีชีวิต เออพริกดูต้นพริกอะ พริกก็มีผักกาดก็มี อืม ฮ้อนแต่ฮ้อนว่ายิ่ง แต่ว่าเจ้าไปเอาของกินไปให้ลูกโอ้พอไปกลางตรงนะจะไปซอบผักเพชรนะ ยังอันฝนยังฮ้อนไปฮ้อนเงา เก่งแค่ <laughs> มีอย่างใส่ฝรั่งเก่งแค่นี่เอา เออนี่งามไหมเนาะ
อืม
ตีไปสีวันนั้นของน้องก็ขาวเหรอ อืมอันนี้สีไหนนี่เม็ดงามได้งามว่ะ
อัน สีบ้านไกลไหมกะ
อ๋อเม็ดงามมานานเหรอ
เขาจะนักปีนี้ได้
อ๋อ อืมเจ็ดแก่นกะ
ที่นักกินเริ่มเร็วกว่าเชียงนะ
เจ้า ผมเมินอยู่กับข้าวบนปอจะดีเนี่ยนะแหมแล้วแม่
ฮะ
บนปอจะดีเนี่ยนะแหมแล้ว ปอปอจะได้เนี่ยนะแหมละ
ตัวกันหน้ากับมัน
เข้าไม่นั่นนะ นี่กำลังอันเอาใส่ไต่ให้ว่าจะไปให้ลูกอยู่เขาเจ้านะ อืมอากาศ ปิวเวกเวกเลยแม่ฮ้อนนะ จะไปใครไปไหนแดดเดียวแดดน่ากลัว แดดฮ้อนฮ้อน ฮ้อนขนาดอะ ยังบ่าเออมันกุมภามีนาแล้วเนาะเอาแมว อากาศร้อน ฮ้อนขนาด อ้าว ฮ้อนแต่แต่ ฮ้อนแต่ฮ้อนว่า อ้าวเอาเอาเดี๋ยว